สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาส่งรถนะครับที่อำเภอชานุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ซึ่ง ด้านหลังหมู่บ้านนี้จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ พี่คนนั้นนะครับที่เขาเคยสั่งซื้อเราเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาสั่งซื้อให้ใครนะครับ ไปเดี๋ยวตามไปดู เนี่ยเขาบอกไม่อยู่ไม่ไกลกัน
วันนั้นแม่มาส่งหลังนี้
ไหน
เนี่ย
อ๋อ นี่ไงซอยนี้ครับผม จำได้ว่าผมเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แต่ว่าที่เหลือก็ให้ลูกน้องมา หลังไหนน่าจะหลังนี้ ไปเดี๋ยวเราลงไปหาลูกค้าดู ไม่ยกไฟผมเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเอาลงรถให้ลูกค้ากันครับ อันนี้พอดีจะไป แข่งรถที่มุกดาหารนะครับ ก็เลย มาส่งลูกค้าด้วย
มอเตอร์ไซค์นี่ก็มาขายบ่
เอาไปแข่งพ่อ
บ่
ครับผมไปแข่งรถ ครับมาพอดีกับติดรถไม่เพิ่นนำ
โอ้
ครับพ่อ
แข่งอยู่ไส
งานแข่งที่จังหวัดมุกดาหารครับ
โอ้ได้ที่ไหนละบาดนี้
ยังว่าเลยไปแข่งมืออื่นเดียวผมเอามานำ
โอ้
ก็เลยเอารถดีมาให้แล้วครับผม
โอ้เจ้าคือใจเลยสิกล้าแข่งรถแข่งลา
ใจมันรัก เดี๋ยวเอาอันนี้ไปร่วมให้เพื่อนกันได้ ว่าปลูกสวนหลายบ่
ก็บ่หลายเราบ่หลายดอก เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
ว่าได้เฮ็ดมันแต่ว่าหรือปลูกมันน้ำอยู่อ่ะ
ปลูกอยู่
สวัสดีครับพี่ มาอยู่ลงซอยผมในเด้อบาทนี้ เดี๋ยวพอว่าเป็นยังวะเดี๋ยวก็ได้ยกหางให้จับหางเลยครับเลยหนึ่งสองสาม ค่อยเลยครับ บ้าง อันนี้เคยใส่หรอครับนี่
เคยครับ
เคยใส่น้ำผู้ใดครับ
สาขานี่นะครับ
เดี๋ยว
สาขา
ให้ผมถามนะ พี่ซื้อมาขั้นนี้เป็นขั้นที่เท่าไหร่แล้ว
สั่งให้เพิ่นขั้นนี้ก็ประมาณ5หรือ6นี่แหละครับ
บ่หก
5ขั้น
ขั้นที่7นี่
ขั้นที่6หรือ5 6
7ครับ
อ๋อ ที่บ้านเลยครับ
เพราะว่า เบิ่งข้อมูลขั้นที่เท่าไหร่ ขั้นที่7เพิ่นเบิ่งข้อมูลว่ามี7 ขั้น
อ๋อครับผม
ขั้นแรกเดี๋ยวปี64ครับปี64 ขั้นแรกเพิ่นสั่งมาขั้นนี้เป็นขั้นที่7เพิ่นบ่ได้นับ
อ๋อ
เพิ่นสั่งมาหลายๆเป็นหยังคือเลยสั่งรถให้ลูกค้าหลายครับ
<laughs> อ๋อเขาเจ้าไปเฮ็ดนี่แหละครับ
เห็นเอามาไถแต่ตอนแรกบ่ครับบ้านนี้ส่วนมากเฮ็ดหยังครับอยู่ในพื้นที่นี่
ก็ปลูกพริกปลูกแตงครับ
ปลูกสวนปลูกพริกปลูกแตงมะเขือเทศแม่นบ่ครับบ้านนี้เอามาไถแล้วมันเกิดประโยชน์แม่นบ่ครับมันใช้งานได้จริง
ครับผม มันก็ทุนแรงเขาหลายๆแค่ว่าเขาดึงตะกี้เขาก็ดึงไถซิ่งเอาเนาะ
ทุนแรงหลายๆครับผม
วันนี้ก็เลยครับเห็นใน
ไถดึง
YouTube ในเฟซนี่แหละ
อ๋อครับผมเป็นยังไงบ้านี้
ก็เลยเห็นเขาเจ้าไถร่องมันร่องเผือกกันเลยเอ้าคือคล้ายๆกันอยู่ตัวเดียวก็เลยลองสั่งมา
ครับ ก็เลยสั่งมาใส่
แม่นครับ
บ้านพี่น้องเห็น
ครับก็เลย
ก็ว่าเอาไม่ใส่สั่งให้เนี่ย
ครับแม่นอยู่
ครับกัดได้มากครับ
บอกเขาเจ้าอยู่สั่งเองที่ว่าโอ้บ่คักดอกเพิ่นว่าเอาผู้เคยสั่งกันแหละว่าซั่น
กาด้วยปัญหาหนึ่งทุกเมื่อนี่มีมิจฉาชีพกับหลายเนาะครับเนาะกับแม่นมันมีการโอนมาจำเขากับบ่มั่นใจกับอันนี้ก็บ่เลยว่าลูกค้าครับแต่ว่าถามว่าซื้อรถกับเสี่ยกรุงได้รถหรือบ่ได้รถ
ครับแม่นเขาก็บ่มั่นใจคือว่า ได้ครับ
ได้แน่ๆได้แน่ๆครับนี่พี่เพิ่นอยู่ชนุมานเนาะพี่เนาะผมอยู่บ้านไหนครับตอนนี้
ครับ ครับผม อะไรครับ
ผมอยู่บ้านหยังนี่ซื้อบ้าน
บ้านนาสีดาครับ
นาสีดาตำบล
ครับ ตำบลชนุมานครับ
ชนุมานอำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับตอนนี้ครับ ขั้นที่7ในหมู่บ้านนี่เลยบ่ครับบ้านนาสีดาขั้นที่ 7ขั้นที่7ในหมู่บ้านนาสีดาครับผม7คันแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าผมจังไดผมก็มีโอกาสได้มาอีกครับแต่ว่าส่วนมากกับทีมงานมาส่งนะครับเนาะจังไดกับผมก็ถือมาอีกที่บ้านนี่ครับพี่น้องอ่ะ2
แม่นครับแม่น ครับผม ครับ
ปี 3 ปีมันก็ยังให้ความเชื่อถือผมอยู่ให้ความมั่นใจในรถไถมีเสียกรุงอยู่นะครับ ใส่ประโยชน์ได้จริง
ครับผม
แม่นไหมครับที่เอามาใส่
แม่น ไถหญ้าไถกบปุ๋ยกบหยังแปรแล้วครับ
ไถจิปาถะคือจากไถยังเอาไปไถรถ
ครับ ครับเพิ่นสิคนดูเพิ่นสิไถฮอด
คนดูไปที่ไถ
ไร่นาพุ่นล่ะ
โอ้ยอย่าดีดูพูด <laughs> ครับผมก็ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจรถไถมินิครับพี่ขอบคุณหลายๆนะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผม